เอฟ นครนายกรับสุดดีใจชนะเซลครั้งแรก ลุยสอยคิวโลกรอบที่ 4 หวังชนะเป็นครั้งแรกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ ขอแฟนๆช่วยเชียร์ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก 2022 ครับรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายใช้ระบบชนะ 10 ใน 19 เฟรม เอฟ นครนายกครับหรือว่า Thepchaiya Un Nooh นักสอยคิวชาวไทย สามารถเอาชนะแมทธิวเซลมืออันดับที่ 21 ของโลกจากอังกฤษได้ 10-7 เฟรมนะครับ โดยครั้งนี้ครับ F ทำเซนจูรี่เบรกไปด้วย 4 ครั้งนะครับและก็ชนะเซลเป็นครั้งแรกหลังจาก 7 ครั้งที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับและ F ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบเมนดรอว์ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 4 แล้วครับที่ F ได้เข้าเล่นรอบสุดท้ายของศึกสอยคิวชิงแชมป์โลกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ในเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษต่อจากปี 2018 2019 และ 2020 ก่อนหน้านี้เคยเข้ารอบสุดท้ายในศึกสอยคิวชิงแชมป์โลกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ 3 สมัยติดต่อกันมาแล้วนะครับ โดยการจับฉลากประกบคู่ 32 คนสุดท้ายนะครับของศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก 2022 จะมีขึ้นในวันที่ 14 เมษายนนี้ ขณะที่การแข่งขันครับจะเริ่มชิงชัยกันในวันที่ 16 เมษายนนี้ครับ โดยปัจจุบันครับ F นครนายก อายุ 36 ปีครับเป็นมืออันดับที่ 51 ของโลกและเคยขึ้นเป็นมือ 15 ของโลกมาแล้วครับในเดือนตุลาคมปี 2020 ครับ โดย F ฝากข้อความมาถึงแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ F กันครับ
สวัสดีแฟนๆสนุกเกอร์ชาวไทยนะครับ ชัยชนะในนัดนี้นะครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ซึ่ง เป็นชัยชนะครั้งแรกกับแมทธิวเซลนะครับ ซึ่ง 7 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยชนะเขาเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียว และครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่สำคัญมากๆเลย ซึ่ง ชิงตั๋วไปเล่นในครูซิเบิลนะครับ ซึ่งผมก็ทำได้เข้าไปเล่นในครูซิเบิลเป็นครั้งที่ 4 นะครับ ซึ่ง 3 ครั้งที่ผ่านมาผมได้เข้าไปเล่นเนี่ยปี 2018 ถึง 2020 3 ปีติดต่อกันนะครับ แล้วก็ ผมก็ยังไม่สามารถหาชัยชนะแมตช์แรกในครูซิเบิลได้ ผมหวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ผมหวังว่า ผมจะได้รับชัยชนะแมตช์แรกในครูซิเบิล ได้นะครับ ในปีนี้ก็อยากแฟนๆฝากแฟนๆนะครับ ติดตามรับชมสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ในอาทิตย์หน้านะครับ ซึ่ง ผมยังไม่ทราบนะครับว่าจะเจอใครต้องรอสายประกบคู่ออกมาก่อนนะครับ ก็อยากฝากแฟนๆติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ทั้งนี้นอกจาก F แล้วหมูปากน้ำหรือว่า noppon saengkham นักสอยคิวมืออันดับที่ 38 ของโลกชาวไทยก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกรายการเดียวกับ F ได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินมืออันดับที่ 27 ของโลกจากอังกฤษไปได้ 10-8 เฟรมนะครับ ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่หมูปากน้ำได้ไปเล่นที่ครูซิเบิลนะครับต่อจากปี 2017 และก็ 2020 ทำให้การแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับรอบสุดท้าย ก็จะมีนักสอยคิวชาวไทย 2 คนนะครับก็คือหมูปากน้ำแล้วก็ เอฟ นครนายกนะครับที่ เข้าแข่งขันนะครับก็เชียร์กันสนุกนะครับจะเริ่มแข่งขัน วันแรกนะครับ 16 เมษายนนี้ครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ